Tune Seeker.
โยโย่โย่อ๋ออ๋อสฟิงซิตี้โยสฟิงซิตี้เว้ยอ๋อพวกกูมาเป็นดั่งเทพเฮอร์คิวลิสไอสัตว์พวกมึงไม่ต้องมาโชว์ดิโชว์ฮิตและกูยัง hip อยู่ในสฟิงซิตี้ให้สดับอย่าสวะอย่าขยับเพราะนี่ไม่ใช่เดดโบซิตี้กูมาเป็นดั่งเทพเฮอร์คิวลิสไอสัตว์พวกมึงไม่ต้องมาโชว์ดิโชว์ฮิตและกูยัง hip อยู่ในสฟิงซิตี้ให้สดับอย่าสวะอย่าขยับเพราะนี่ไม่ใช่เดดโบซิตี้
อยู่ในเมืองที่ชื่อว่าสฟิงและก็ซิตี้มีทั้งกัญชาเหล้ายาและก็วิสกี้ให้พวกมึงมาเล่นแม่งสนุกเหมือนกับดิสนีย์สาวๆในเซิร์ฟแม่งโคตรจะสวยแบบว่าเซ็กซี่และใครเข้ามาในถิ่นและกูจะพร้อมงัดพร้อมซัดแบบว่าพร้อมรับและมึงไม่ต้องมาร้องนะมีทั้งปาร์ตี้ความสนุกสุขหันษาอยากได้อะไรและบอกแอดมินเดี๋ยวเขาจะสรรหาและพวกกูมาแบบแก๊งเตอร์แบบว่าครบทีมใครมาหยามเหยียดและพวกกูมีกันครบตีนพวกกระจอกไม่ต้องเข้ามาเพราะแม่งลกซีนถ้ายังห้าวอีกเดี๋ยวให้กระสุนเอาไปซดกินแดมและเมืองสฟิงซิตี้พวกกูโชว์เฟกโชว์เด็กพวกตัวกระจอกมึงโลเกตถ้ามึงมีกัญชาไอสัตว์กูแนะนำเอาไปโพเศษเยี่ยโว้
โยกูมากับพักพวกไอสัตว์พวกที่แม่งห้าวไปไอเหี้ยกูตบถนัดเข้าขมับซัดให้หมอบแล้วก็ตอกเข้าที่หน้าถ้ามึงกล้าก็เข้ามาพวกที่แม่งเก่งก็มากกูสยบด้วยบาทาว่าจามึงไม่เป็นสองรองใครพวกมึงก็เข้ามาสฟิงซิตี้ไม่หวั่นสวะไอพวกปัญญาอ่อนมึงคิดให้เยอะก่อนที่มึงจะมาตบราชาทายในอำนาจจะกำจัดให้ลาบคาบลาบมากไอพวกสถุนมึงคนสยบไอพวกทาสพูดมากกูรำคาญทำให้ได้อย่าสมสารพวกกูพร้อมตลอดถ้ามึงอยากจะทรมานไอสัตว์ถนัดถ้ามึงร้อนจนพวกมึงอดขยับล็อกตัวแล้วส่งตำรวจให้ขจัดสวะ